หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราบุกไปคว้าชัยชนะที่ทางเทิร์ฟมัวร์ สองประตูต่อศูนย์จากทางดาร์วินนูนเยสและเดียโกโชตาเหนือทางเบิร์นลีย์ส่งให้ทีมของทางเยอร์เกนคล็อปทะยานขึ้นมารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เราก็ต้องมาลุ้นผลการแข่งขันของทางคู่ของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มีโปรแกรมเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมรังเหย้าของพวกเขาต้อนรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การกุมบังเหียนของทางเดวิดมอยส์ซึ่งพวกเขาจะทำการแข่งขันกันในคืนวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามนักข่าวก็ได้นำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นของทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราหลังเกมถึงการกลับมายึดตำแหน่งจ่าฝูงของทีมเราได้อีกครั้ง โดยตัวของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเองก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าเขาพึงพอใจกับผลการแข่งขันของทีมมาจนถึงตอนนี้หลังจากผ่านการแข่งขัน สิบเก้า เกมแรกหรือครึ่งฤดูกาลแบบพอดิบพอดีนั่นเอง เราเก็บมาได้ สี่สิบสอง คะแนนนะและนั่นก็เป็นอะไรที่น่าพอใจอย่างยิ่งเลยละครอปกล่าว ด้วยความสัตย์จริงเลยนี่เป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับทีมของเราเพราะการแข่งขันในครึ่งแรกของฤดูกาลมันได้จบลงไปแล้วอย่างเป็นทางการ มันมีการสะท้อนให้เห็นถึงผลงานที่เราได้ทำกันมาตลอดช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งผมก็มองว่าเราทำกันได้ดีเลยนะ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์แบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่ามันถือว่าเราสอบผ่านและหากผมจำไม่ผิดต่อให้ทางอาร์เซนอลคว้าชัยชนะในเกมกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เราก็ไม่มีทางที่จะตามหลังหัวตารางมากกว่าหนึ่งคะแนน ดังนั้นนั่นถือเป็นระยะห่างที่น้อยนิดมากๆเลยนะขอผมพูดแบบนี้ก็แล้วกันว่าผมพอใจกับผลงานของทีมเราอย่างแท้จริง ไหนๆก็พูดถึงเรื่องอันดับบนตารางคะแนนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะจากทางเยอร์เก้นคล็อปถึงฟอร์มการเล่นในภาพรวมของทีมเราสำหรับเกมที่ทางเทิร์ฟมัวร์เมื่อคืนนี้กันบ้าง เมื่อเขาพอใจกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องลงสนามแบบติดๆกันในช่วงเวลาเพียงแค่สิบวันเท่านั้น คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อต้องลงสนามถึงสี่นัดในช่วงเวลาเพียงแค่สิบวันดังนั้นมันเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากเลยนะครอปกล่าว ไม่ว่าคนภายนอกจะพูดอย่างไรแต่มันเป็นอะไรที่หนักหนาเอาเรื่องเลยแล้วการที่คุณต้องบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราเล่นกันได้อย่างสุดยอดมากแม้ว่าเราจะทำประตูไม่ได้มากกว่านี้ก็ตามที อันที่จริงแล้วเรายิงได้มากกว่านี้อีกนะแต่พวกเขาไม่ยอมให้ประตูกับเรา มันเลยทำให้เราต้องรอคอยประตูที่สองยาวนานและมันก็นานมากเสียด้วยเพราะทางเบิร์นลี่เองก็ได้สร้างปัญหาให้กับเรามากมายเหมือนกัน แต่ในภาพรวมแล้วเรามีเกมที่ยอดเยี่ยมหากเราคิดว่านี่คือเกมสุดท้ายหลังผ่านโปรแกรมที่หนักมาติดติดกันเลยคุณก็คงไม่คาดคิดว่าเราจะเล่นกันได้ถึงขนาดนี้แต่เรากลับทำมันได้ ผมชอบแนวทางการเล่นของเราจริงๆและเราก็ควรจะยิงประตูได้มากกว่านี้ด้วยเรื่องนั้นชัดเจนเลยแต่เมื่อเกมยังคงเปิดอยู่ทางเบิร์นลี่เองก็ยังคงมีโอกาสเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเราสมควรที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นเกมการแข่งขันที่เรายิงได้อย่าง perfect ในทั้งสองลูกทั้งลูกยิงของทางดาร์วินนูนเยสและจากนั้นก็เป็นประตูของทางดิโอโกโชตาอีกด้วยพวกเขาทำกันได้ดีมาก มาฟังความคิดเห็นถึงภาพรวมของเกมนี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเจาะทัศนะของทางเยอร์เก้นคล็อปถึงผลการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกกันบ้าง หลังจากทีมของเรามีโอกาสเข้าทำแบบจะแจ้งหลายต่อหลายครั้งแต่ก็พลาดไปหมดทำให้จบครึ่งแรกนำด้วยสกอร์ห่างกันเพียงแค่ลูกเดียวก่อนจะมาได้ประตูปิดกล่องในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขัน ใช่เลยเราพลาดโอกาสไปหลายครั้งนะแต่ผมไม่ได้ผิดหวังกับเรื่องเหล่านั้นครอปกล่าว มันชัดเจนว่าสิ่งที่เราต้องทำก็แค่เดินหน้ากันต่อไปนั่นคือสิ่งที่เราแสดงให้เห็นกันมาโดยตลอด อันที่จริงแล้วผมมีความสุขกับเกมการเล่นของเราด้วยซ้ำไปเพราะแม้ว่าเราจะมีการพลาดโอกาสในการทำประตูไปบ้างแต่ผมก็บอกกับพวกคุณได้เลยว่าในช่วงเวลาสิบวันที่ผ่านมานั้นผมไม่รู้ว่ามันมีเกมไหนที่เรามีโอกาสทำประตูเท่ากับเกมนี้หรือไม่แต่หากผมจำไม่ผิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในช่วงสามเกมที่ผ่านมาเรามีโอกาสยิงประตูรวมกันมากถึงแปดสิบครั้ง ที่ผมพูดผมหมายรวมถึงทั้งหมดในโอกาสทำประตูของเรานะไม่ได้นับเฉพาะลูกที่ยิงเข้ากรอบแล้วหากคุณนำมารวมกับการแข่งขันเมื่อคืนนี้ด้วยมันน่าจะมีโอกาสการจบสกอร์ไปถึงหนึ่งร้อยครั้งในช่วงเวลาเพียงแค่สี่เกม แต่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะอย่างไรก็ตามผมก็มองว่ามันเป็นตัวเลขที่บ้ามากและผมก็ชอบมันเสียด้วยแม้กระนั้นใช่เลยเราเองควรจะมีความใจเย็นมากกว่านี้ในการจบสกอร์เหล่านั้น แน่นอนว่าเราควรจะปิดเกมให้ได้ไวกว่านี้แต่ขอย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้รู้สึกผิดหวังเพราะผมก็ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาดังนั้นเราต้องสร้างสรรค์โอกาสและเก็บผลการแข่งขันให้ได้นั่นถึงจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด ผมรู้ว่าคนภายนอกจะพูดกันอย่างไรผมรู้ว่าพวกเขาจะบอกว่าคุณพลาดโอกาสในเกมนี้แล้วเกมนัดที่แล้วคุณก็พลาดไปเหมือนกันแต่เกมนัดก่อนมันไม่ได้มีผลอะไรนะแล้วใครจะไปแคร์กันล่ะมันผ่านไปแล้วสิ่งสำคัญก็คือเกมนี้เราได้สามคะแนนต่างหากล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูผลงานของหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บแบบสดๆร้อนๆอย่างทางดิโอโก้โชตากันบ้าง เมื่อเขากลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองนัดแรกและหลังจากถูกส่งลงสนามมาได้โอกาสสองครั้งแรกก็กลายมาเป็นประตูปิดกล่องให้กับทีมของเราเลย นั่นจึงทำให้ทางเยอร์เก้นคล็อปออกมากล่าวชื่นชมผลงานของเขาเป็นการพิเศษ ผมรักดิโอโก้โชต้านะคล็อปกล่าวแต่ในอดีตที่ผ่านมาเขาก็มีพลาดโอกาสไปบ้างเหมือนกันอย่างไรก็ตามสำหรับตัวของทางโชต้าแล้วเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา การที่เรามีเขาอยู่ในสนามมันได้เปลี่ยนไดนามิกของเกมไปอย่างสิ้นเชิงนั่นคือข้อเท็จจริงแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าความจริงก็คือก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นเขาพลาดโอกาสมาเหมือนกัน อย่างไรก็ตามประตูที่เขาทำได้เมื่อคืนนี้มันเน้นย้ำให้เห็นถึงความมั่นใจในตัวของเขาเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากแต่ความมั่นใจนั้นมันคือสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะตัวของเขาเองไม่ได้ลงสนามตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงที่เขากำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนั่นคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมประตูที่เขาทำได้ถึงมีความสำคัญ เช่นเดียวกันกับในรายของทางดาร์วิน นูนเยสและโคดี้กักโปที่ยิงประตูได้อาวีเอลเลียตเองก็ยิงประตูให้กับเราได้เหมือนกันแม้ว่าพวกเขาจะโดนลิบประตูคืนกลับไป แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่านี่ไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับทีมของเราเลยทว่าท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญก็คือเราคว้าชัยชนะในเกมนี้มาครองได้และนั่นก็ทำให้ทุกอย่างออกมาโอเค ไปกันต่อเลยกับข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นอีกแล้วครับท่านกับเรื่องคำตัดสินของกรรมการและ วี เอ อาร์ ที่อยู่ตรงข้ามกับทีมของเราอย่างชัดแจ้ง มาลิเวอร์พูลควรจะคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ด้วยซ้ำแต่ลูกยิงของโคดี้กักโปในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของการแข่งขันก็ถูกลิบประตูคืนกลับไป หลังกรรมการไปจับฟาวล์ดาร์วินนูนเยสตอนแย่งบอลกลับมาจากทางชาลีเทเลอร์ขณะที่อีกลูกหนึ่งก็เป็นประเด็นเหมือนกันในช่วงก่อนเข้าหนึ่งชั่วโมงหนนี้เป็นทางฮาวิเอลเลียตที่รับบอลจากทางไรอันกราเวนแบร์กก่อนจะวางเท้าแปเข้าเสาแรกไปเลยแต่ทาง วี เอ อาร์ ก็เรียกพอลเทียนี่ผู้ตัดสินกลับมาย้อนดูจังหวะนี้อีกครั้งและให้เป็นลูกล้ำหน้าของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทั้งที่ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆกับการทำประตูในจังหวะดังกล่าวเลยด้วยซ้ำนั่นจึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเป็นวงกว้าง ล่าสุดเดวิดแมดด็อกนักข่าวคนดังของ เดลี่มิลเลอร์ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำหน้าที่ของ วี เอ อาร์ ในประตูแรกของกักโปว่าเหตุใดถึงไม่มีการเรียกผู้ตัดสินกลับมาดูจังหวะนี้ด้วยตนเองทั้งๆที่จังหวะที่อ้างว่านูนเยสไปทำฟาวล์นั้นกองหลังของเบิร์นลี่เองก็ยังไม่ได้ว่าอะไรด้วยซ้ำนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะในรอบสามวันที่ วี เอ อาร์ ไม่เรียกให้ผู้ตัดสินกลับมาดูจังหวะปัญหาที่เกิดขึ้นและทำให้ลิเวอร์พูลต้องเสียประโยชน์มันไม่ใช่แค่เรื่องของความมึนงงอีกแล้วแต่มันเป็นอะไรที่น่าหัวเราะสิ้นดีแมดด็อกกล่าว ครั้งหนึ่งอาจจะบอกได้ว่ามันเป็นความโชคร้ายแต่สองครั้งติดๆกันแบบนี้มันน่าสงสัยแล้วนะโดยเฉพาะผู้ดูแล วี เอ อาร์ ในเกมกับอาร์เซนอลและผู้ตัดสินในเกมนี้อีกมันส่งกลิ่นบางอย่างออกมา ทั้งนี้หลังจากมีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้เช่นนั้นแต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลของเราสะใจมากยิ่งกว่าก็คือถึงแม้จะมีความพยายามขัดขวางลิเวอร์พูลของเรามากเพียงใดแต่เราก็ยังเก็บชัยชนะพร้อมทะยานขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ